มีโรงเรียนแห่งหนึ่งซึ่งมีครูสาวคนหนึ่ง เธอชื่อว่าครูการดา เธอเป็นสาวที่สวย ใครๆก็หมายปอง ครูการดาเป็นคนอัธยาศัยดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนๆและนักเรียน วิชาที่ครูการดาสอนนั้นเป็นวิชาดนตรี อยู่มาวันหนึ่ง ครูกันดาได้เกิดหายตัวไป บางคนก็ว่าเธอป่วย บางคนก็ว่าเธอหนีตามผู้ชาย ซึ่งต่างคนก็งงกับเหตุการณ์นี้ แต่เรื่องที่แปลกที่สุดก็คือ ไม่ว่านักเรียนหรืออาจารย์คนใดได้เข้าไปสอนที่ห้องดนตรี ก็จะเจอเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น บางคนก็ได้ยินเสียงร้องไห้บ้าง บางคนก็ได้ยินเสียงคนเดินบ้างอยู่ตรงเครื่องเล่นเปียโน ลุงแสเป็นนักการภารโรง ทุกวันแกจะทำความสะอาด เสร็จประมาณตอนหกโมงครึ่ง แต่วันนั้นแกติดธุระจึงต้องมาทำงานตอนหนึ่งทุ่ม ในขณะลุงแสทำความสะอาดอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูดัง ใครวะ ลุงแสตะโกนถาม ลุงแสแกคิดว่าน่าจะเป็นเด็กนักเรียนที่แกล้งกัน ที่อาจจะขังเพื่อนไว้ในห้อง ลุงแสรีบตรงไปที่ห้องดนตรีและจะต่อว่าเด็ก พอเดินไปถึงห้องประตูก็ต้องชะงัก เพราะเสียงนั้นได้หายไป ลุงแสรีบเปิดประตูทันที สิ่งที่เห็นกลับไม่เจออะไร ใคร ใครมาแกล้งกูวะ หรือว่าเราหูฝาดไปเอง ลุงแสเดินกลับไปด้วยอารมณ์หงุดหงิด ในระหว่างกำลังเดินกลับไปนั้น ด้วยสัญชาตญาณของมนุษย์ ถ้ามีอะไรแปลกๆ สายตาหรือหางตาจะชำเลืองมอง ในสิ่งนั้นมันเป็นเงาสะท้อนที่กระจกสิ่งที่สะท้อนกลับมานั้น เห็นเป็นร่างผู้หญิงกำลังยืนมองลุงด้วยสายตาที่ดำกล่ำ ด้วยสัญชาตญาณของมนุษย์ก็ต้องรีบหันกลับไปมองทันที แต่ลุงก็กลับไม่เจออะไร ลุงแสรีบกลับไปทำงานต่อ เพราะบอกตัวเองว่าแกคงคิดมากไปเอง ลุงแสทำงานได้สักพักก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง แต่รอบนี้เสียงเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ และก็ถี่ขึ้นดังขึ้น และก็ดังขึ้น ลุงแสพอได้ยินดังนั้น แล้วก็เดินตรงไปที่ประตู แล้วก็เอ่ยว่า ใครแกล้งกูวะ ถ้าจับได้จะลงโทษซะให้เข็ด พอเปิดประตูไปอีกครั้ง ไม่เจออะไร ลุงแสเลยเดินเข้าไปหาคนที่แกล้งแกทันที แต่ในระหว่างกำลังหาอยู่นั้น ลุงแสรู้สึกว่าบรรยากาศเริ่มเย็นผิดปกติ จู่ๆก็ได้ยินเสียงคนเดิน ลุงแสรีบตามไปที่จุดกำเนิดเสียง มือของแกก็เอื้อมไปเปิดไฟทันที แต่กลับเปิดไฟไม่ติด ดีนะที่กูเอาไฟฉายมาด้วย เมื่อลุงแสเริ่มส่องไฟฉายจากแสงที่กระทบพื้น ไปสู่เป้าหมายที่จะส่อง ทันใดนั้นเอง ลุงแสก็ต้องสั่นสะท้านไปทั่วร่าง เพราะแสงไฟที่กำลังส่องอยู่นั้น ได้ปรากฏขาปริศนา ที่แสงดวงจันทร์ส่องกระทบผ่านรูหน้าต่าง ส่องลงมาในห้อง สาดส่องมากระทบวัตถุที่ดูคล้ายว่าเป็นรูปร่างมนุษย์ ที่นั่งอยู่บนเปียโน แล้วมันก็หันมาหาลุงแส ระหว่างที่มันหันอยู่นั้นก็มีเสียงดังคล้ายๆกระดูกหัก แล้วมันก็เอ่ยกับลุงแสว่า ช่วยหนูด้วย ทำให้ลุงแสตกใจสุดขีด วิ่งออกจากห้องนั้นอย่างไม่คิดชีวิต เช้าวันรุ่งขึ้น ญาติของลุงแสบอกว่าลุงแสขอลา เพราะแกนอนจับไข้หัวโกรน เอาแต่พูดพึมพรำว่ามีผีผู้หญิงให้ช่วย ไม่นานนัก ข่าวลุงแสก็แพร่สะพัดไปทั่วโรงเรียนและหมู่บ้าน บ่ายของวันนั้นมีนักเรียนห้องหนึ่งได้เข้าไปเรียนในห้องดนตรี ในคาบดนตรีก็มีอาจารย์มาสอนแทนครูการดา เขาชื่อว่าครูสามารถ ซึ่งปกติแล้วแกจะสอนวิชาพละ แต่แกพอมีวิชาเรื่องดนตรีอยู่บ้าง เอาละวันนี้นักเรียนซ้อมไปก่อนนะ พอดีอาจารย์มีธุระด่วนเดี๋ยวอาจารย์มา นักเรียนก็ซ้อมตามปกติ แต่ก็เกิดมีกลิ่นแปลกๆมากระทบรูจมูกของนักเรียนที่กำลังซ้อมเปียโนอยู่ นี่นี่แกได้กลิ่นอะไรไหม กลิ่นเน่าๆน่ะ กลิ่นมันแรงมากเลยนะ อืม ฉันก็ได้กลิ่นเหมือนกัน นักเรียนกลุ่มที่เล่นเปียโน ก็เริ่มหาสาเหตุของกลิ่นนั้นว่ามันมาจากที่ไหน แต่ก็ไม่พบจนกระทั่งมีนักเรียนคนหนึ่งได้สังเกตเห็น มีของเหลวเยิ้มออกมา ใต้เครื่องเล่นเปียโน จึงเอามือไปสัมผัสของเหลวนั้น มันดูมีสีใสๆ ปนเหลือง เหนียวๆ เขาลองสัมผัส ดมดู เขาจึงตะโกนดังลั่นห้อง อะไรวะ กลิ่นยังกับซากศพ นักเรียนคนนั้นได้เงียบไปสักพัก เขาจึงบอกกับเพื่อนๆว่า ที่มาของกลิ่นนี้น่าจะอยู่ในเปียโนนี้แน่นอน เราต้องลองเปิดดูนะ ในขณะที่นักเรียนกลุ่มนี้กำลังจะเปิดกล่องเปียโนก็มีเสียงดังขึ้นมาจากด้านหลัง พวกเธอพากันทำอะไรน่ะ อ๋อ พวกเราได้กลิ่นเหม็นน่ะอาจารย์ ก็เลยจะเปิดกล่องดู กลิ่นที่เราหามันน่าจะอยู่ในกล่องเปียโนนี้แน่นอนครับ พวกเธอพูดเพ้อเจ้ออะไรกัน ทำไมอาจารย์ไม่ได้กลิ่นอะไรเลย อืม วันนี้อาจารย์จะให้พวกเธอเลิกเร็วหน่อย วันนี้พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน แล้วอาทิตย์หน้าคอยมาซ้อมใหม่ก็แล้วกันนะ เมื่อนักเรียนกลับบ้านกันหมดแล้ว เหลือเพียงอาจารย์หนุ่มที่ขยันขันแข็งตรวจงานนักเรียนให้เสร็จ ก็คืออาจารย์สามารถนั่นเอง อาจารย์หนุ่มได้ทำงานเสร็จตอนประมาณสองทุ่มครึ่ง ก็เตรียมตัวกลับบ้าน แต่เมื่อเขากำลังจะกลับอยู่นั้น ก็ต้องเดินมาหยุดอยู่ที่หน้าห้องดนตรี แต่เมื่อเขากำลังเดินผ่านหน้าห้องดนตรี ก็มีบางสิ่งดึงเขาไปในห้องดนตรี โดยที่เขาไม่ทันตั้งตัว ครูหนุ่มมารู้สึกตัวอีกที ได้นอนสลบอยู่ตรงหน้าเปียโน ใครมาดึงกูวะ เรามาอยู่ในห้องดนตรีนี้ได้ยังไง ทั้งๆที่ห้องก็ล็อกแล้วนี่ ครูหนุ่มกำลังนั่งพรรณนาอยู่นั้น โดยที่เขาไม่สังเกตเลยว่ามีบางสิ่งจ้องมองเขาอยู่ เมื่อพระจันทร์โผล่ขึ้น เหนือก้อนเมฆมีเงาสะท้อนกระทบลงมาที่พื้น ชายหนุ่มหันไปมองช้าๆ โดยที่ตัวเขาขนลุกโดยไม่รู้ตัว ปรากฏว่ามีหญิงสาวนิรนามที่นั่งอยู่บนเปียโน เธอส่งเสียงร้องไห้ อยู่เบื้องหน้าครูหนุ่ม เธอเริ่มร้องเสียงดังขึ้น และก็ดังขึ้น ดังขึ้น เธอจึงเปล่งวาจาต่อหน้าครูหนุ่มว่า เป็นเพราะแกที่ทำให้ฉันต้องตาย ครูหนุ่มอ้าปากค้าง ตัวสั่นสะท้าน ครูหนุ่มจึงเอ่ยพูดขึ้นว่า ฉฉฉฉัน ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้ว ฉันไม่ได้ตั้งใจการดา ไม่ได้ตั้งใจหรอ แกฆ่าฉัน ดะดะได้โปรดไว้ชีวิตผมเถอะ ครูหนุ่มได้จังหวะหาทางหนี ทำทุกวิถีทางเพื่อเอาตัวรอด จนกระทั่งจนมุมอยู่ตรงริมหน้าต่าง เขาได้ยกมือไหว้ขอขมาในสิ่งที่เขาทำลงไป แต่วิญญาณผีสาวไม่มีท่าทีว่าเธอจะยอม เธอจ้องเขาด้วยสายตาอาฆาต ดวงตาดำสนิท แล้วครูหนุ่มก็เอ่ยขึ้นว่า สิ่งที่ผมทำลงไป ผมรักการดาจริงๆนะ คนที่มาเกาะแกะกับการดา ผมก็แค่รู้สึกหวง ไม่อยากให้การดาเป็นของใคร แล้วได้ยินว่าการดามีใจให้กับใครคนอื่น นั่นมันทำให้ผมหึงและหวงการดามากขึ้น จนทำอะไรรุนแรงกับการดาไป ผมขอโทษ ผมขอโทษจริงๆนะการดา ไว้ชีวิตผมเถอะ ถ้าแกรักฉันจริง งั้นเรามาอยู่ด้วยกันดีกว่า ไม่นะการดา ไม่นะ คุณเป็นผี ผมเป็นคน เราอยู่ด้วยกันไม่ได้ อยู่ได้สิ ถ้าแกตาย สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เปียโนตัวนั้นชนครูหนุ่มพุ่งทะลุลงหน้าต่าง เมื่อร่างครูหนุ่มตกลงกระแทกลงพื้น มาพร้อมกับเครื่องเล่นเปียโน เครื่องเล่นเปียโนนั้นทับครูหนุ่มตายคาที่ มีชิ้นส่วนของศพที่อยู่ในตู้เปียโนได้ตกกระจาย รอบบริเวณศพครูสามารถ ครูหนุ่มก็ได้รับกรรมที่เขาทำลงไป
ถ้าฟังคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ทิ้งคอมเมนต์ หรืออยากดูเรื่องยาว เราก็มีให้ดู กดเข้าไปที่ช่องเลยครับ มีเรื่องสนุก หลอนๆ รอคุณอยู่ กดเลยครับ กดเลย เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ขอบคุณครับ